สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง LINE เกมเศรษฐีใหม่กันนะครับ วันนี้จะมาบอกวิธีเล่นภารกิจ Battle Ground ประจำวันที่ 6 เดือน 9 2020 นะครับคำใบ้ Battle Ground ก็คือ ไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก เอานี่ไปซะ วิธีทำภารกิจเพื่อให้ได้ลูกบาศก์ให้เล่นแผนที่หัตถ์เทพ จะเล่นแบบเดี่ยวหรือทีมก็ได้ แล้วยกพื้นที่สายฟ้า บังคับจบเทิร์นนะครับ ยกเฉยๆก็ได้นะครับไม่ต้องมีใครชนก็ได้นะครับ นี่นะครับ เข้าไปแผนที่ไหนก็ได้นะ รูปแบบแบบไหนก็ได้ แล้วก็เลือกเล่นแผนที่หัตถ์เทพ SS2 นะครับ หลังจากนั้นก็จะเล่นแบบเดี่ยวหรือทีมก็ได้ เข้าไปเล่น และนี่ครับ ยกพื้นที่สายฟ้านะครับ แบบนี้นะครับแค่หนึ่งครั้งก็ได้แล้วนะครับ นี่นะครับลูกบาศก์นี่ครับลูกบาศก์ Battle Ground ประจำวันที่ 12 กันยายนนะครับ ส่วน คะแนนตอนนี้ก็อัสลันก็ยังนำอยู่เหมือนเดิมนะครับ คิดว่าก็คงจะนำแบบนี้ไปจนจบกิจกรรมนะครับ ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับภารกิจประจำวันวันนี้ พรุ่งนี้จะให้ทำภารกิจอะไร ผมก็จะมาบอกให้เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ